สวัสดีครับผมเดินทางมาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วครับในคู่นี้มาชมคู่ของยูเครนพบกับอังกฤษเลยครับสำหรับยูเครนก็พวกเขา ผ่านทางด้านสวีเดนมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับส่วนอังกฤษโชว์ฟอร์มเยี่ยมครับเอาชนะเยอรมนีมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับมาเจอกันใน รอบแปดทีมสุดท้ายครับผู้ชนะในคู่นี้ก็จะมีโอกาสไปเจอคู่ของเช็กกับเดนมาร์กในรอบรองชนะเลิศนะครับผม เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วครับคู่นี้แข่งจริงค่ำคืนวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมเวลาตีสองครับถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี แล้วก็ True Sports เอช ดี สาม นะครับวันนี้หน้าคู่ของทางฝั่งของยูเครนเป็น ยาเลมชุกกับทางด้านอังเดรยาโมเลนโกนะครับเป็นสองคู่อันตรายของฝั่งยูเครนส่วนอังกฤษแล้วครับสามแนวรุกนี้เป็นบูโยซาก้าราฮิม สเตอร์ลิงแล้วก็แฮร์รี่เคนครับ สองกองหน้าอย่างสเตอร์ลิงแล้วก็แฮร์รี่เคนทำประตูให้อังกฤษ ผ่านเยอรมนีมาได้ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับก็เรียกความมั่นใจกลับมาสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับ เอาละครับเกมเริ่มครับในรอบแปดทีมสุดท้ายยูโรสองพันยี่สิบการจำลองการแข่งขันผ่าน PES สองพันยี่สิบเอ็ดจากช่อง YouTube เก่ง พี ซี Gamer ครับอย่าลืมไปชมของจริงกันด้วยนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมก็อย่าลืมอ่านชื่อคลิปด้วยนะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์มาว่าแอดมินทำคลิปหลอกลวงประชาชนซึ่งไม่ใช่นะเราบอกชื่อไปแล้วนะ อ่ะครับชมเกมกันก่อนครับ ของฝั่งยูเครนได้ลุยก่อนจาโมเลโกออกมาทางขวาคาราเฟเยฟหยอดมาเอามีการได้ซัดด้วยซ้ายโอ้โห โอ้ดูครับโอกาสของโรมันยาเลมชุกแล้วครับ โอ้โหเปิดมาทางซ้าย ดูหาพื้นที่ดีเหลือเกินแล้วนี่ครับขอมาแล้วเพื่อนหยอดให้โอ้โหแนวรับอังกฤษพลาดครับทั้งจอห์นสโตนแล้วก็คายวอลเกอร์เกือบจะโดนเล่นงานครับอังกฤษ โอ้ถือว่าใช้โอกาส ไปอย่างน่าเสียดายเลยครับโรมันยาเรมชุกครับของหน้าของยูเครนครับโอ้โหลูกทีมของอเดเชฟเชนโกก็จะทำตัวขึ้นนำไปก่อนครับ ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้เกรงกลัวอังกฤษของเกรซซอฟเกตแล้วครับเรามาดูกันว่าดวลจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาแฮร์รี่เคนไหลต่อที่สเตอร์ลิงพัวพันอยู่ครับเจอรังอยู่ <laughs> ไปไม่รอดครับแล้วเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโอ้ เอเลียซาบานี่ ทุ่มของอังกฤษแล้วครับชอทุ่มมากับสเตอร์ลิงมงคืนสเตอร์ลิงหยอดมาบ้างแฮร์รี่เคนโชมงไม่โดนบอลครับเป็นเก็บของยูเครน เซปาเนนโกคืนมาเลยครับ ชาบานี่ พยายามไม่บีบไม่เร่งนะครับอังกฤษ วางทิ้งยาวมาครับยูเครนก็เปิดมาทาง ฝั่งของคิดลูกชอเก็บได้แฮร์รี่แม็กไกว นี่ต้องใจเย็นเลยครับพลาดก่อนนี่โอกาส และตกรอบมีสูงมากว่าอังกฤษก็ยังไม่เสียประตูเลยนะครับในยูโรสองพันยี่สิบปีนี้รับดูโอกาสของแฮร์รี่เคนซัดโอ้โหต้องเสียบออกไปก่อนแล้วครับ โจจี้บูชันติดบล็อกก่อนแล้วบอลฉลับนะครับจะฮุกเข้าประตูเลยครับ โอ้ดูไหลมาของบูโยซาก้าให้เห็นช่องแฮร์รี่เคนครับยิงดูครับ โซเก้คริสตอฟครับแย่ขาสกัดไปแล้วก็เอาชัวร์ต้อง ปาดบอลข้ามคานไปเลยครับจอร์จิบูชัน แต่มุมของอังกฤษเลยครับคิวแรนทิปเปีย ทิปเปียเปิดเปิดมาแล้วขึ้นโมงจังหวะนี้บอลตกแล้วบูโยซาก้าซัดตั้งโอ้โห โอ้ยังมาบล็อกได้ทันครับว่ายูเครน โอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่งของอังกฤษครับ บอลตกมาเก็บได้โดยบูโยซาก้าดึงสวยเลยครับแต่ว่าโอ้โหสุดท้ายไม่ผ่านอิเลียซาบานี่นะครับบล็อกสำคัญช่วยยูเครนไว้ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่มุมของอังกฤษครับเรนทิปเปีย ว่าจริงนี่อาจจะเป็นริสเจมที่ลงแทนนะครับตัวมีการบาดเจ็บอยู่นะครับ ช่วงที่ลงเกมกับเยอรมนีไม่รู้ว่าจะหายทันหรือไม่นะครับอย่างไรก็ ไปว่ากันนะครับวันนั้น เอเลียซาบานี่รับบอลมาครับยังขึ้นหน้าไม่ได้ยูเครนวางยาครับยาโมเลนโกยาโมเลนโกขึ้นโมงแล้วเจอรุมนะครับ ถ่ายมาตรงกลางอังกฤษ บอลไม่ดีครับ ชาบาเลนโกแล้วทะลุช่องมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห โดนบอลก่อนครับว่ายาโมเลนโก โอ้ถ้าไม่โดนสกิดเมื่อสักครู่นี้ยุ่งเหมือนกันนะครับอังกฤษ มาครับแก้ไขมาลูกชอสเตอร์ลิงคืนที่ชอชอมาที่สเตอร์ลิงนะครับสเตอร์ลิงไหลมาแฮร์รี่เคนพลิกพลิกมาแล้วปั่นด้วยขวาไปโอ้โห โอ้ประช่องนี้ก็เสร็จเคนเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอังกฤษ ขึ้นนำแล้วครับทีที่ยี่สิบสองจากแฮร์รี่เคนครับโอ้โหบอลไหลมาจากไลม์สเตอร์ลิงครับ แต่งไม่กี่จังหวะแล้วเคนเนี่ยเห็นช่องแล้วปั่นไกลเลยครับ โอ้สวยงามครับ หนึ่งศูนย์ ครับแฮร์รี่เคนก็มีความมั่นใจจากเกมที่ทำประตู ใส่เยอรมนีด้วยนะครับประตูที่สองให้กับอังกฤษแล้วครับ วันนี้อังกฤษขึ้นนำแล้วครับโอ้โหจากแฮร์รี่เคน นี่ครับสเตอร์ลิงเล่นกับลุคชอที่ฟอร์มเด่นเหลือเกินนะครับ ดูสเตอร์ลิงให้มาแล้วแต่งด้วยแล้วยิงเร็วเลยครับโอ้โหไม่ทันเห็นแล้วครับแม่จอร์จี้บูชัน โอ้โดนแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับยูเครนครับ ดูครับขยับมา รับบอลแล้วแต่งด้วยซ้ายพลิกตัวยิงด้วยขวาเลยครับยิงเร็วครับ <laughs> เจอแบบนี้ผู้รักษาประตูก็ไม่พร้อมแล้วครับ โอ้สวยงามครับลูกนี้ของแฮร์รี่เคน นำนะครับได้ประตูที่ต้องการครับอังกฤษครับต้องดูยูเครนครับจะเร่งเกม ตามที่เสมอได้เร็วแค่ไหนครับ ชาบาเลนโก ที่ ใส่ดูเอาแล้วสู้ช่องมา <laughs> ว่าเกือบจะหลุดเหมือนกันครับจังหวะแทงของ ไซเดอร์ชุก เราจังหวะพลิกหนีมาโอกาสสายหยอดมารับจาบาเลนโก ว่าบอลเปิดจากด้านข้างมาให้ครับของยาเดมชุกครับให้กับยาโมเลนโก ไอเดียดีแล้วครับหนีมาได้แล้วโอ้โหกลับมาแล้วตัวครับ กระโดดร้อยตัววัลเล่ครับไม่ตรงกรอบครับโอกาสของยูเครนอีกครั้งหนึ่งครับ พิกฟอร์ดเล่นสั้นๆครับอังกฤษเกือบจะโดนเหมือนกันนะครับ ลูกชอย้อนคืนมาที่แม็กไกว สู้กันตรงกลางนี่อังกฤษดูดีกว่าเลยครับตอนนี้ อากับลูกชอเติมมาเซอร์ลิง ให้คืนลูกชอชอพลิกเข้าด้านในครับเดคไลส์ไลส์คอยประคองชออยู่นะครับมีมีซ้ายและขวาเลือกมาเดคไลส์ชอให้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไม่จี้ครับคืนลูกชอนี่ครับอังกฤษใจเย็นเหลือเกินนะครับค่อยๆเคาะถ่ายบอลไปกินพื้นที่แล้วครับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเปิดเปิดมาแฮร์รี่เคน เปิดมาไม่ตรงครับเพื่อนเก็บได้เอาแถวสองมีลูกชอเก็บมาหนุนแล้วโอ้โหคาวินฟิลิป เป็นบอลของ ยูเครนแล้วครับ ซินเชนโก วันนี้บทบาทยังน้อยนะครับโอเลซานเดอร์ซินเชนโก อังกฤษเก็บได้ครับบอลยาวของยูเครนไม่ได้ผลนะครับ คิเลนทิปเปีย บูโยซาก้าซาก้า ดวลกับซินเชนโก ย้อนกลับมาตั้งที่ทิปเปียทิปเปียเปิดพุ่งมาแล้วลูกชอครับโอ้โห ว่ามันต้องโถตัวเข้ามาจะยิงนะครับแล้วก็ทำให้ ยิงลำบากก็ไม่ได้ว่ายังได้เตะมุมครับเล่นสั้นมา ทิปเปีย ทิปเปียหาช่องอยู่ยังเปิดไม่ได้ตัวบังไว้ก่อนเลยครับจะพลิก หมุนหาทางอยู่อากับทิปเปียมีเติมมาแล้วก็ทางซ้ายลูกชอได้มองชอชอเปิดมาที่ซาก้าครับมองมาได้บอลเข้าทางของซิเชนโก ให้มาครับที่เชฟาเลนโก ตั้งกันใหม่เลยครับดูครับ มาเวียงโก เซอร์เกย์คริสตอฟวางยาวๆมาแล้วโอ้โหอังกฤษดักได้ครับนี่ครับยังทำอะไร แนวรับอังกฤษไม่ได้เลยครับฝั่งของบอลยาวของยูเครนนะครับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนเล่นกับซาก้ายิงเองเลยครับโอ้โหจะปั่นไกลอย่างเคนบ้างครับซาก้า ครึ่งแรกนาทีสุดท้ายแล้วครับ ทดหนึ่งนาทีครับเกมครึ่งแรกเดินเร็วนะครับคู่นี้ บอลยาวอีกครั้งนึงครับให้กับยาโมเนโกมงชงตั้งให้มาก็ถึงจอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วครับ จบครึ่งแรกเลยครับอังกฤษครับนำยูเครนอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากแฮร์รี่เคนครับยิงสุดสวยเข้าไปให้อังกฤษ คุมความได้เปรียบอยู่หนึ่งประตูในช่วง สี่สิบห้านาทีแรกครับ ดูครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับของอังกฤษ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนยูเครน สี่สิบเจ็ด โอกาสในการยิงของอังกฤษเนี่ยสี่ครั้งตรงกรอบสามครั้งนะครับ ส่วนยูเครนก็มีโอกาสจังหวะแรกเลยครับจากโรมันยาริมชุกแต่ว่าทำประตูขึ้นนำไม่ได้ครับเกมหลังเริ่ม อย่าลืมไปชมของจริงกันด้วยนะครับคืนวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมเวลาตีสองนะครับถ่ายทอดสดทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี แล้วก็ True Sport เอช ดี สามนะครับ เซฟานินโกออกมาแล้วครับกราเวฟ วางมาชบาเลนโกวางยาวๆครับให้ยาโมเลนโกแต่ว่าดูครับอังกฤษ โอ้มีทั้งทางนั้นจอห์นโซนแล้วก็แม็กไวเลยครับคุมพื้นที่ได้ดีวันนี้ยังไม่มีข้อผิดพลาดนะครับแนวรับของอังกฤษ มาลูกชอ เกี่ยวย้อนคืนให้กับเดแคนไลท์ครับจะให้กับสเตอร์ลิงโอ้โหดูครับเก็บไม่ได้ครับ ไซดาชุก วางมาจิบเลนโก้นี่ครับยังมีจอห์นสโตนคุมอยู่แต่ว่ายังตามมาเล่นต่อได้ครับ อาลาวเยฟเล่นกับไซดาชุก ทางขวากราเยฟขวางมาครับชาบาเลนโก้ไซดาชุกอีกครั้งหนึ่งครับกลับมากราเยฟ เจอกับลูกชอลูกชอนี่ครับ <laughs> ตามแย่งได้จากเท้าเลยครับให้กับเดคาไลส์อังกฤษครับกลับมาครองบอลได้ ไปเป็นซ้ายชอ ตอนนี้ก็เติมช่วยสเตอร์ลิงอยู่ครับสเตอร์ลิงมีความเร็วอากาชากมาครับ เปิดมาโอ้โหเปิดน้ำหนักไม่ดีครับสเตอร์ลิง เจอดักไว้ได้ก็ยังได้ทุ่มครับอังกฤษ ทุ่มของอังกฤษครับมาสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไหลซาก้าซาก้ามาแฮร์รี่เคนบังไว้เลยครับแฮร์รี่เคนพลิกมาแล้วไม่มีจังหวะจะยิงครับเคนคือที่ชอ ลูกชอกลับมาที่ฟิลิป คาวิฟิลิป ไหลมาแล้วดีดให้ครับโอกาสของซาก้าเปิดย้อนกลับมาแล้ว <laughs> เรียกมาได้เอาครับ ยาเลมชุกขึ้นมา ชบาเลนโก ใส่ดาวชุกครับ คาราวาเยฟออกมายาโบเลนโกครับการของยูเครนแต่ว่าช้าครับ โอ้ยาโบเลนโก คริสอฟ มาใหม่ครับชบาเลนโก ให้ไม่ดีครับอังกฤษ ดักได้ จอห์นสันเทคไลส์ ไหลยาวมาที่แฮร์รี่เคนแล้วครับเห็นซาก้าเติมแล้วแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนให้กับซาก้าซาก้าคืนแฮร์รี่เคนได้ยิงครับโอ้โห พยายามจะชิงเร็วครับอังกฤษ โอ้ดูครับทำเองครับแฮร์รี่เคน เล่นกับซาก้าให้มาแล้วติดบล็อกสุดท้ายครับของ เซอร์เกย์คริสตอฟ เป็นมุมของอังกฤษเลยครับคริสเตียนทิปเปีย ทีที่หกสิบเจ็ด ทีเวียเปิดพุ่งมาแล้ว บอลออกด้านข้างไปครับอังกฤษยังได้ทุ่มครับ ชอทุ่มครับแฮร์รี่เคนมงโชว์มาครับเล่นกับชอครับทางฝั่งซ้าย โอดิมเส้นอยู่ครับไม่เสี่ยงเปิดเข้าไปแล้วชอให้กับเซอร์ลิงเปิดไม้กับซาก้าครับ ว่าเจอมงสกัดไว้ได้นะครับตามมาเก็บเลยครับวอลเกอร์ วอลเกอร์ไหลลู่ช่องมาใหม่ครับกิเลนทิเปีย ทิเปีย เจอกับซิงโกแล้วหยอดหยอดมาแล้วตกพื้นครับโอ้โห เอาละครับยังได้ลุ้นต่อครับอังกฤษจากลูกเตะมุมครับนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ด คีแลนทิปเปีย ที่เปียเปิดพุ่งมาแล้ว หมงมาก็ตามมาเก็บครับลูกชออังกฤษตอนนี้คุมสถานการณ์ไว้หมดแล้วนะครับ ยูเครนยังต้องตั้งรับไว้ตั้งเกมยังไม่ได้ครับอังกฤษ ขึงอยู่ครับสเตอร์ลิงสเตอร์ลิง ยึกยักหาจังหวะแล้วหยอดมาก็ติดแล้วมีซาก้าเล่นกับเดคไลส์ ไลส์คืนสเตอร์ลิงหยอดเข้ามาหลุนใหม่ครับแล้วตกพื้นอีกครั้งหนึ่งแฮร์รี่เคนมา บอลถึงยากเลยครับวันนี้มีจังหวะสำคัญได้ยิงหนึ่งครั้งแล้วเป็นประตูก็การมีส่วนร่วมก็หดหายไปนะครับแฮร์รี่เคน เปิดมาดูครับโอ้โหไม่แม่นเลยครับบอลของยูเครนวันนี้สเตอร์ลิงครับให้แฮร์รี่เคน ขอมาแล้วแฮร์รี่เคนให้มาทางซ้ายสเตอร์ลิง สเตอร์ลิง เลี้ยงหน่อยเลยครับสเตอร์ลิงสิบนาทีสุดท้ายของเกมครับเดคไลส์ ไลส์ เรียกฟาวได้ครับโอ้โห จังหวะเหมือนจะนี่ครับโยกหลอกแล้วเจอเตะเลยครับโอ้โหอเล็กซานเดอร์คาราวาเยฟครับก็เก็บการไม่อยู่นะครับ ทีมตามอยู่แล้วก็กดดันอังกฤษไม่ได้เลยครับในวันนี้ ครับฟรีคิก ของอังกฤษครับทิปเปีย ลองเปิดมาแฮร์รี่เคน จังหวะขึ้นไปม่วงก็ ไม่โดนบอลไม่เต็มเลยครับ คาวินฟิลิปให้กับเคลียนทิปเปีย ไหลมาที่ซาก้าเจอสกัดออกมานี่ครับรอสวนอยู่ครับ ยาโมเลนโก ยาโมเลนโกให้มา แล้วโอ้โหดูครับเปิด นี่จะเปิดหรือยิงครับว่าเพื่อนยังไม่พร้อมนะครับ เหมือนจะละไกลจะได้พิกฟอร์ดแต่ว่าไม่แม่นยำนะอะไรครับซ้ายของอังกฤษมาใหม่ครับเซอร์ลิง ให้มาที่ลูกชอเกมก็ดูดัดครับไม่อยากจะพลาดด้วยครับอังกฤษ พยายามจะบุกใส่ยูเครนว่ายูเครนก็รอสวนนี่ก็ หากับลุ้นช่วงท้าย ซินเชนโก ซินเชนโกคืนมาครับชาบาเลนโก ชาบาเลนโกให้มาซินเชนโก คืนอีกครั้งหนึ่งครับชาบาเลนโกหาช่องจ่ออังกฤษอย่างไรครับ ใส่ดาวชุกอาจก็มีโอกาสได้หยุนรับยิงจังหวะนี้โอ้โห โอ้ยชาบาเลนโกครับป้าซ้ายติดเซฟของพิกฟอร์ดครับอังกฤษ โอ้รอดพ้นจากการโดนตีเสมอนะครับแล้วทดหนึ่งนาทีก็จบเกมนี้ไปครับโอ้โหอังกฤษทำได้ครับใน PES สองพันยี่สิบเอ็ดครับไปรู้ของจริงกันด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยครับถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์แชร์กับเราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ